มาชมรถที่ร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำรถที่มีอยู่ในสต็อกของทางร้านนะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้างเผื่อ เอฟ ซี เผื่อท่านผู้ชมนะครับ ชอบคันไหนสะกิดผมมาได้นะครับ ทักข้อความหาผมได้นะครับอ่ะมาดูคันแรกเลยนะครับผม นี่วีโก้แชมป์ปี สองพันสิบห้า ครับมาดูเร็วๆเลยนะครับ อันนี้แชมป์อันนี้ก็วีโก้แชมป์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโวนะครับรีโว รีโวปี สิบห้ารีโวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรีโวหน้าหล่อ ปี สองพันสิบเก้า นี้เราก็มีนะครับ แล้วก็รีโว อันนี้ผ่อนอยู่ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาท มิซูเกียวโต้ มิซูเกียวโต้มี นะครับสี่ประตูมี ไฟข้าวหลามตัดนะครับอีสุมีนะครับ อ่า หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า มีนะครับ รถตู้เราก็มีนะครับรถตู้ นะครับรถตู้มีนะครับแต่งมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ารถตู้ปี สิบสอง นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ ดูเร็วๆเลยนะครับก็จะเป็น อ่ารีโว เครื่อง สองแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองแปด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อีซู หนึ่งจุดเก้า แคปไอตอนเดียว ตอนเดียวฟอร์ดเราก็มีนะครับผม มิซูไททัน ผ่อน ห้าพันห้า อันนี้รถซิ่งนะครับ สองแสนนิดนิด ฟอร์จูเนอร์ปี สองพันสิบ แล้วก็ นาวาร่าก็มีนะครับมาสด้า เราก็มี นะครับพวกนี้เปิดแคปได้แล้วนะครับ มิว เอ็ก เราก็มีนะครับ มิว เอ็ก ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเกือบหมื่นนะครับ อันนี้ตัว J นะครับ ตัว J เกียร์ออโต้รถมือเดียวป้ายแดงผ่อน ห้าพัน นะ ปี สิบเจ็ด นะครับเกียร์ออโต้ อันนี้ All New All New สองนิดๆนะครับ รีโวนะครับรีโวรีโวปี สิบเจ็ด ตัว ที อาร์ ดี แท้นะครับคันนี้ คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน นะ นะครับถ้าชอบทักผมมาได้เลย อ่า วีโก้แชมป์ปี สิบสี่ นะครับวีโก้แชมป์ปี สิบสาม เรามี อ่าปล่อยทุกราคานะครับให้ได้ อันนี้ลูกค้าติดจองอยู่นะครับสมาร์ทแคปครับ อันนี้อัปเดตรถมาใหม่นะครับเนี่ย อันนี้ วีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์ปี สิบสี่อ่ารถโครงสร้างเดิมทั้งหมดแต่สีไม่สวยนะครับ เครื่องดี ช่วงล่างดียางดีนะครับสีไม่สวยอย่างเดียว เนี่ยคันนี้ก็ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ครับคันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม อ่าตัว สปอร์ต เนี่ยคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน คุยกันครับผม เนี่ยคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับ เราเก็บสภาพให้อย่างนี้เลยนะครับ รถเก็บสภาพให้อย่างนี้เลย ช่วงล่างเราพ่นกันสนิมให้นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ล้อออฟโรดนะครับล้อออฟโรดสวยๆยางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวยกสูงตัว วี เอ็น นะครับ สวยนะครับ คันนี้ใครมองหารถ Prerunner ตัวยกสูงนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ขัดสีให้ขัดสีแล้วก็ล้างนะครับเก็บ รายละเอียดให้นะครับขัดไฟนงไฟหน้าให้เรียบร้อย รถตู้คันนี้ก็ติดจองไปแล้ว คันนี้ก็สวยนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้แสนกว่าบาท นะครับ มีฝาโปร่งหน้าแก้ม ฝั่งโน้นไม่สวยแล้วก็กันชนหน้า รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดแม็กยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ย้ำเลยแม็กยางดีทั้งสี่เส้นฝากระโปรงมีแดดเลียนะครับลอกแลกเกอร์ลอกล่อนนะครับ ร้อยนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่ในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่าชอบคันไหนสะกิดผมมาได้นะครับหรือสายด่วนมาหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด รถเราตั้งอยู่ อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวัสดีครับ